พื้นที่ภาคเหนือเป็นภูมิภาคที่ประกอบไปด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อนและมีความชัน จึงทำให้ประสบปัญหาดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลากเมื่อเข้าสู่ในช่วงฤดูฝน สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เล็งเห็นความสำคัญถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ จึงได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรง จัดตั้งชุดบรรเทาสาธารณภัย เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยได้ให้ความสำคัญกับปัญหาน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม เนื่องจากเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และสร้างความเสียหายต่อประชาชนเป็นวงกว้าง หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ มีความพร้อมสามารถปฏิบัติงานได้ตลอดเวลา และทุกหน่วยจะมีการจัดตั้งเครือข่ายนักพัฒนาอยู่ในทุกพื้นที่ ทำให้เมื่อเกิดสถานการณ์จริง เครือข่ายนักพัฒนาสามารถติดต่อกับชุดบรรเทาสาธารณภัย เพื่อแจ้งเหตุและความรุนแรงของสถานการณ์ เพื่อที่จะได้ปรับรูปแบบการเข้าให้การช่วยเหลือ โดยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ทำให้การเข้าช่วยเหลือประชาชนเป็นไปได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อเป็นการเร่งบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน ให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ We are ready เราพร้อมเมื่อภัยมา จงรักภักดี ปฏิบัติตนดี ปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน